กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ The Fighter World Boxing นะครับ เดินทางถึงคู่ที่ 4 ของรายการครับพิกัด 66 กิโลกรัม คู่นี้ชกกันทั้งหมด 4 ยกจะครบยกหรือเปล่า มาลุ้นกันดูนะครับสนับสนุนโดยครับ บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดนะครับ และในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงิน Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner representing Bangkok, Thailand ไตรสิทธิ์สุภาสาคร นักชกวัย 25 ปีครับ จากกรุงเทพมหานคร วันนี้เจอศึกหนักนักชกจากคาซัคสถานอีกหนึ่งรายครับเอาปรบมือต้อนรับไตรสิทธิ์สุภาสาคร เอาละฮะ มาถึงมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ And his opponent in the red corner, 50 years of age, is from Kazakhstan. Make some noise, Aldiyar Nurmukhamet. นักชกจากประเทศคาซัคสถานครับวัยแค่ 15 ปี Make some noise for his debut, Aldiyar Nurmukhamet. And referee in charge พรหมเมธจักสุรักษ์
เอาละครับมาถึงมวย คู่ ที่ 4 ของรายการนะครับ
4ของรายการนะครับ นักชกจากคาซัคครับ นั้นอัลดิยา นูร์มูคาเม็ตนะครับ
เจอกับไตรสิทธิ์สุภาสาครนะครับนักมวยไทยนะครับคู่นี้ชกกันในพิกัด 66 กิโลกรัมนะครับกำหนด 4 ยก
นักชกจากคาซัคนี่ต้องถือว่าเด็กมากนะครับอายุ
ครับ
15 ปีเท่านั้นเองครับสูง 175 เซนติเมตรครับ
มาดูครับ นักมวยวัย15จะฝีไม้ลายมือขนาดไหนแต่ดูแล้วไม่ธรรมดาครับ โอ้โหตัดลำตัวครับโอ้เปิดเกมรุกแหม
นักชกไทยเรายังไม่ได้ ทำอะไรมากนะครับไตรสิทธิ์นี่ดูก่อนครับดูครับ ดูฝั่งอาดิยานะครับจะมาทรงไหนนะครับนักชกวัย15 ปี นี่เป็นไฟต์แรกของเขาเลยนะครับ
นี่ โอ้ย พยายามจะบวกด้วยนะครับ <laughs> ก็ยังดูแหมก็เหมือนสมกับการเทิร์นโปรครั้งแรกครับ ดูจังหวะหลักเหลี่ยมก็ยัง ใหม่อยู่นะครับกระแทกยับซ้ายไปก่อน พยายามจะโยก <laughs> ทิ้งขวาไม่โดนครับ
ได้เรื่องใจเลยนะครับ
ทางไตรสิทธิ์ได้เปรียบรูปร่างนะครับสูงยาวกว่า ขวางขวายังไม่ถึงครับ ดันโอ้โหขวาเนี่ยครับดูจับตาขวาให้ดีครับน่ากลัวครับ ครับเนี่ยครับซ้ายขวาซ้าย แม่ต่อยตามตำราเลยครับ เอาครับจังหวะไตรสิทธิ์เอาคืนบ้างครับแม่ต้องหันหลังหนี <laughs> จังหวะถอยยังไม่ค่อยมีเชิงเท่าไหร่ครับทางอดิยา พยายามเดินเข้าหาครับยังไงครับไตรสิทธิ์ ซ้าย
อาดิยานี่ใช้ความสดล้วนๆเลยครับวัยทีนเอจครับแม่15
ครับ
ปีแต่ว่าตอนหายตอน ฉากออกนี่อย่างที่เรียนครับทรงยังไม่ได้เลยครับ
ส่งยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวถอยไม่มีเชิงนะเดี๋ยวนี้ หมดแต่จังหวะ
ทิ้งหมัดเนี่ย
ควางหมัดมานี่ดูน่ากลัวครับยังไงครับไตรสิทธิ์อ้าวยังไงครับ วนไปเอ็นมาเลยครับ แหมเอาไหลดัน เดินครับ มาครับลงลำตัวคืนอุ้ยควางขวามาไม่โดนครับ พยายามเดินหาช่องครับทางอดิยา ขยับขยับก็หา
คู่นี้กำหนดแค่4 ยกเท่านั้นนะครับแต่ทิ้งขวานี่น่ากลัวใช้ได้ครับ
<laughs> ทิ้งขวา ทิ้งทั้งไหล่ครับแต่ว่าแหมไม่ค่อยโดนครับ
วิ่งหนีเลยครับ
จังหวะถอยนี้ต้องไปหัดมาใหม่ครับ ครับหมดยกแรกครับพักสักครู่ครับ ครับมาดู นี่ฮะ เรนเกิลครับยกที่2นะครับ มวยคู่ที่ 4 ของรายการนะครับชกกันในพิกัด66 กิโลกรัมครับ 4 ยก
ครับ แม่แต่ยกแรกนี่ออกแรงกันเยอะแล้วนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะนักชกจากคาซัคสถานครับอาริยา
15 ปีครับ
ครับ เดี๋ยวดูครับ
ทรงมวยเชิงมวยอาจจะยังต้อง ปรับปรุงอีกสักพักครับยังไม่เข้าหูเข้าตาเท่าไหร่
แต่ไอ้เรื่องใจเนี่ยไม่มีถอยนะครับ
แต่ได้เรื่องความเนี่ยครับความกล้าความ เรียกว่าความแข็งแกร่งครับเรียกว่าใส่สุดทุกตุหมัดครับ ครับทาง ไตรสิทธิ์เองก็พยายามจะพลิกสถานการณ์ให้ได้ครับ อาศัยความได้เปรียบ โอ้ ขึ้นมาครับ ยังไงครับ เดินเข้าหาเลยครับ จังหวะเข้าจังหวะออกของทาง
อาริยา
บดี ยังแหม ยังไม่เนียนตาเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจังหวะออกหมัดจังหวะ
แต่เทรนเนอร์อาจจะอยากให้มาลองประสบการณ์บนสังเวียนจริงๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปปรับเอาครับ
ใช่ อาจจะ ใช่ยังแต่คือยังมีโอกาสปรับได้เยอะอีกพอสมควรครับ
ครับ
อ้าวยังไงครับ <laughs> เนี่ยจังหวะถอยเนี่ยที่ต้องให้ไปเรียนมาใหม่ ถอยไม่มีทรงเลยครับทาง
คือถอยมันวิ่งหนีครับ
ใช่จริงๆคือไม่ได้หนีครับเป็นแต่ว่าจังหวะเนี่ย
เริ่มเหนื่อยครับดูหน้าตารู้เลยครับ
ไตรสิทธิ์เองก็ไม่เดินนะครับ อ้าว อ้าวยังไงฮะ
คือรอดักอย่างเดียวครับไตรสิทธิ์
อ้าวยังไงครับ
ต้องออกอาวุธหน่อยครับ
ยังไงครับออกมาดูเชิงนิดนึงครับ อาดิยา โอ้ยลงลำตัวขวามา แหมข้อซ้ายข้อขวาครับนะครับตัดลำตัว เดินเคาะ
เอาละครับและ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ The Fighter World Boxing นะครับ เราจะมาเจอกันอีกครั้งเดือนหน้านะครับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนเวลา 14 นาฬิกาต้นไปทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 นะครับพร้อมคู่มันมาฝากแฟนๆรายการแน่นอนครับแต่ว่านะครับเราสามารถติดตามรับชมได้นะครับทางออนไลน์กันต่อนะครับทาง Facebook นี่ TL and Galaxy Boxing Promotion และ The Fighter Thailand รวมถึง YouTube TikTok นะครับ TL Boxing Promotion ติดตามได้ทั้งไฮไลท์แล้วก็การถ่ายทอดสดต่อได้เลยนะครับสำหรับรายการ The Fighter World Boxing ต้องขอขอบคุณครับยาบำรุงร่างกายตราพญานาคจากบริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัดนะครับบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัด ห้างขายยาตราเสือ11ตัวโดยคุณเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์นะครับแหลมทองการแพทย์แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องท้องอืดจุกเสร็จแน่นแอนตาซินนะครับ แล้วก็ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล500 มิลลิกรัมซาร่าบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัททวินสเปเชียล Galaxy Boxing Promotion นะครับ ต้องบอกว่า The Fighter Boxing ครับยังมีมวยให้ติดตามรับชมทางออนไลน์นะครับอย่าลืมนะครับติดตามกันได้ครับ ก็วันนี้ครับ เวลาในการถ่ายทอดสด นะครับ
ก็จบยก2เลยนะครับการชกอุ่นเครื่อง 66 กิโลกรัมครับของ นูมูคาเนกนะครับกับทางไตรสิทธิ์ครับแหมก็ต้องบอกว่าภาพรวม2ยกนี่ทาง อัตยานะครับยังอย่างที่บอกครับอายุแค่15ครับประสบการณ์ยังน้อยมากครับ
ครับ
โดนไตรสิทธิ์นี่ ดักต่อยอยู่หลายจังหวะเหมือนกันครับ มาดูครับว่าหัวใจ นักสู้ของนักมวยคาซักจะมีมากขนาดไหน
ครับ มาลุยกันต่อก่อนนะครับ
ยังไงครับ เดินโอ้โหทิ้งขวามาไม่โดนครับ ยังไงครับไตรสิทธิ์ อันดิยาก็เริ่มจะต่อยวืดวาดนะครับตอนนี้
แรงดูหมดลงไปนิดนึงด้วยนะครับอดิยา
ครับ
พยายามจะทิ้งขวามาเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ทิ้งไม่เข้าเป้าบ่อยๆเนี่ยมันก็
ใช่หมดแรงเปล่าๆใช่
เปลืองแรงนะครับ
เอาครับ มีขึ้นมาเป็นระยะระยะเหมือนกันครับอดิยา โอ้ยลำตัวอีกทีนึงยังไงครับอ้าว โอ้โหครับ
โอ้โหนักมวยวัย15ครับ
อาศัยตัดลำตัวนี่ครับ
ไปอัดรุ่นพี่ซะแล้วครับ
ยังให้โอกาสอยู่ครับ ครับลงลำตัวอีกที ยังไงครับจะถล่มมัน อาศัยหมัดตัดลำตัวนี่ครับแหมเล่นงานไตรสิทธิ์ครับ
คืออดิยาพยายามย้ำจุดเดิมนะครับเห็นแล้วว่ามีช่องมีจุดครับ
ทีแรกทำท่าจะถอดใจครับแต่ว่าพอตัดลำตัวได้เป็นชุด โอ้โหขวาอีกทีนึงขวาอีกทีนึงตัดลำตัว โอ้โหครับ
โอ้โหจนมุมเลยครับ
พอโดน อีกทีนึง กรรมการเห็นทางไตรสิทธิ์ครับไม่สู้ครับตัดสินใจโบกมือยุติการชกเลยครับ
เอาละครับนี่โหดู ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับทางช่อง Workpoint 23ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปต่อทางออนไลน์ได้นะครับทาง Facebook นะครับ YouTube นะครับ TL and Galaxy Boxing Promotion รวมถึง The Fighter Thailand ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามนะครับในวันนี้ครับ
ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สุดยอด จบไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับมวยอุ่นเครื่องคู่นี้และเป็นการชกครั้งแรกของนักชกต่างชาติด้วยนะครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับ The winner by knockout Aldiyar Nurmukhamet from Kazakhstan.